อุ้ย ดึงดิดึงดิเฮ้ย
ชี้ดึงเร็ว
ติดป่ะ
ชี้ดึงไปเฮ้ย
ติดป่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยถ้ามันไม่ไปเดี๋ยวเราคงจับเชี่ยรู้น่าจะชิ้นใหญ่ไว้ป่ะ นี่ครับทุกคน ไป มาแล้ว บึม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 ตัวนี่จ้า
อะไร
ถือก่อนเร็วพัสดุมาส่งแล้วเอาละครับ
มาส่งอะไรที่นี่
<laughs> อ่ะ
ทะเล
วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลไงเขาก็เลยสั่งนี่มาเปิดดิเปิดให้ทุกคนดู
สั่งอะไรมา โฟม
ถูกต้องเราจะเอามาก่อไฟย่างปลาหมึกใจบ้าหรือไง
มันคืออะไรตัวออกให้ดูดิอะ
อ่ะโอ้โหอะไรวะ และนี่ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลหาด300ยอด พี่ยิ้มก็เลยมีไอเดียที่จะบรรเจิดมากๆในการที่จะมาหารายได้เสริมที่นี่
รายได้เสริม
ถูกต้องไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีมอไซค์7-8 คันนะวะนี่ครับ นี่คือแม่เหล็กแรงดูดสูง
ใส่รถ
น้ำหนักการดูดอยู่ที่400 กิโลกรัมเลยนะทุกคนนะ
ตัวเนี้ยนะ
ถูกต้องเนี่ย
แม่เหล็กดูดได้400 กิโลกรัม
ใช่นี่ลากเรือเดินสมุทรเข้ามาในนี้ได้เลยเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาใช้นี่ครับเจ้าแม่เหล็กแรงดูดสูงนี่เดินหาสมบัตินี่ริมทะเล
อะไรหนักๆ
ขึ้นมาแน่นอนมอไซค์เอ้ยเรือเอ้ยที่อับปงอับปางอะไรแถวเนี้ย
มันคงไม่เหลือหรอก
เดี๋ยวเราชวนพ่อไปหาสมบัติกันด้วยดีกว่าแล้วใครอยากได้ตังค์ก็ตามเรามา แล้วถ้าใครไม่ไปนะเว้ยกูบอกเลย
ถ้าเรารวยถ้าเราได้
ถ้าเรารวยนะเว้ยถ้าใครไม่ช่วยกูในวันนี้นะเว้ยกูจะไม่เห็นหัวมันหรอกตอนกูเอาของไปขายเว้ย
ทองเลยขึ้นมา
เชือกอยู่นี่ครับพี่
ไหน
เชือกอยู่นี่ครับ
อ๋อ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าใครมันเห็นแก่เงิน เราจะรู้ที่ไหนสันดานกันกับงานนี้
นิสัยบัดดีนิสัยบัดดีบัดดี
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel
โบโชชิหาสมบัติครับ
เฮ้ยแล้วจะรัก
กูจะมัดเชือก
วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลหาด300ยอด
วันนี้ ใช่แล้ว
หาเจ้าอำลาน
เรามี อุปกรณ์ไปทำเฮียอะไรหาดเจ้าสำราญเรามีอุปกรณ์เสริมในการหาสมบัติ
แม่เหล็ก
แรงดูดสูง
แรงดูดสูง
400 กิโลกรัมต่อนิวตันเมตร
เราจะมาหาสมบัติที่หาด300ยอดดูซิว่าจะมีแบบว่าสมบัติอะไรที่นี่หรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องใช่ใช่
อาจจะมีได้เทิงได้ทองแบบว่า
สมบัติถ้าไม่มีสมบัติเป็นไงอาจจะเป็นลิ้นลือชาก็ได้อาจจะติดขึ้นมา
เราก็จะมี
อาจจะเป็นสรพงษ์ก็ได้
ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยโอ
เอาใหม่เป็นอะไร
สมบัตินี่หลีอรัญญาทั้งเรื่องเลยป่ะพี่บอกเลยนะอันนี้นะพี่มาหาสมบัติที่นี่ นี่ถ้าไม่เจอสมบัติเป็นไง
เจออะไร
เจอใคร
อรัญญาเฮ้ย
สมบัติไม่เจอเจอเมธานีสมบัติเมธานี
ได้ไหม
ไปตามหาพี่มีชัยบัญชาไป
ก็ได้ดิ เดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย
คีโอไฟเบอร์ไง
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงอะ
ขอบอกว่าจะเลิกแล้วนะ
จะเลิกขาย
เอาสุดท้ายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ลัมโบจอดไม่มีที่จอดแล้วเนี่ย
ไม่มีที่จอด
มึงพูดอะไรเนี่ย
ลัมโบกินี่เฟอร์รารี่ไม่มีที่จอดแล้ว
แมคคาเรล
รถไอเชียนะ
ที่เต็นท์อ่ะ
ที่เต็นท์
เราไม่ไปเอาเลย
เรายังไม่ได้ไปซื้อ
เอ้ยยังไงเนี่ย
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
ตอนนี้นะคะคีโอเราผลิตซองใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าของเราจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันได้จากคลิปนี้นะจ๊ะขอบคุณนะคะ
แต่ขอ
อันนี้จะช่วยดีท็อกนะคะ ช่วยกำจัดของเสียแล้วก็พวกไขมันออกมาทางอุจจาระนะคะ จะทำให้เราเนี่ยหุ่นดีขึ้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกพุงยุบ ก็สาวๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแบบท้องน้อยอ่ะ
สบายตัว
ตื่นมาก็
พุงหมาน้อยอ่ะจะได้แบบดีขึ้นนะคะ ไปลองกันได้กล่องละ390 บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ก็ติดตามกันได้ตามนี้
ใช่แล้ว
โปรโมชั่นเรื่อยๆอ่ะ
โอเค
ลิงก์ด้านล่างเลยโอเค
ได้ค่ะไปตามนั้น
คนนี้ก็ถอกคนนี้ก็ถอก
ถอกเอ้ยไม่ใช่
ได้
ไปตามพ่อกันดีกว่า
ไปหาสมบัติกันเถอะ
หาพ่อก่อนหาพ่อ
80,000 impressions later.
พ่อ
นี่ใช่พ่อเหรอ
ไป เราเจอทางรวยแล้วเส้นทางของพ่อ นี่แม่เหล็กแรงสูง
ไม่เอาเลย ขุดหาทองตรงนี้ก่อน
ไม่เชื่อดู
อย่า
นี่ไง
ทำไม
นี่ไงไม่มีเนี่ยแล้วบอกคุยมานักคุยมาหนาบอก
อ๋อมาฝังเหล็ก
กูนี่ฝังมาเยอะเหล็กหลงเหล็กไหล
มันฝังมันดูดมุกไม่ติด
<laughs>
พ่อจำได้ป่ะครั้งที่แล้วอ่ะที่เราไอเช็ค
หาสรพงษ์ไม่ได้เหรอ
นั่นไงนั่นไง
เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วด้วยดิ
ครั้งที่แล้วที่เราใช้เครื่องไอเนี่ย
เครื่องสแกน
เครื่องสแกนอ่ะ
หาโลหะ
และนี่คืออะไร
หา
อันนี้คือแม่เหล็กแรงดูดสูงน้ำหนักการดูดอยู่ที่400กิโลกรัม
400 กิโล
เรือดำน้ำนะมันต้องจอดอยู่แถวๆนั้นมันเกวียงไปป้งดูด
แล้วเองจะเอาอะไรดึงขึ้นมา
นี่ไง
ไม่แล้วถ้ามันติดแล้วเองจะเอาอะไรดึงขึ้นมา
อยู่ในน้ำนี่น้ำหนักมันจะเบาขึ้นเยอะ แล้วดูดขึ้นไม่ได้
มันต้องมีเรือที่อับปางมั้งแหละ
ใช่ถ้าอับปีเป็นไง
เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวนี้
ตัว
ฮะ
เราจะรวยไหมอะ
รับประกันวันนี้อย่างไม่ได้เนี่ยเราอาจจะได้เรือเอเวอร์กรีน
เฮ้ย
อะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นอัมพันธ์ทะเล
ที่เขาเรียกว่าอ้วกหมูอ้วกหมูอะไร
อ้วกวาน
อ้วกหวานอ๋อ
อาจจะติดขึ้นมาก็ได้เพราะว่าวานกินแม่เหล็กเข้าไปแล้วเราก็ได้10 กว่าล้าน สุดยอดนะอยาก
ถ้าได้10 ล้านให้พ่อเท่าไหร่ดีวะ
ให้พ่อ100เดียวให้พ่อ100เดียว
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออก
ยังไงนี่เราจะเหวี่ยงไปได้ไกลแค่ไหนอะตัว
ใช่เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะเหวี่ยงไกลแค่ไหน
เฮ้ยอย่าเหวี่ยงไปไกลมากนะเดี๋ยวมันจะไปติดเรือพวกนู้นแล้วมันจะเอากลับลำบาก
เดี๋ยวเรือเขากำลังหาปลาหมึกอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
เราลากเขากลับมาเนี่ยเขาจะด่าเราแล้วพ่อถือเชือกเฮ้ยยิ้มปล่อยเองดีกว่าเนาะ
พี่ชาพี่ชาอย่าไปไกล
เฮ้ยให้พ่อเหวี่ยง
จะเอาแล้วเหรอ
เอา
นี่จะเหวี่ยงแล้วเหรอ
เหวี่ยง
ยิ้มเดี๋ยวมันเกิดข้ามไปฝั่งเขาฝั่งนู้นทำไม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นี่คนลึกซูเปอร์แมนเนี่ย
อาจจะติดนมนางยักษ์ขึ้นมาก็ได้
เอ้าหนึ่ง
ยืดจะไปติดดวงจันทร์ทำไง
โอ้นั่นน่ะสิ
โอ้ยเรียกทั้งทีเหอะ
เดี๋ยวโทร
เอายัง
เอา
เอานะ
เอาสักทีเหอะ
เอายัง
เนี่ยจะแย่แล้วเนี่ย
นี่หลังจะยอกแล้วนะ
หนึ่ง
เอานะ
โอ้โหได้แค่เนี้ยรอต้องนาน
หมด แรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงไม่มาเหรอ
เฮ้ย ดึงไม่มาเหรอ
เฮ้ยติดอะไรอ่ะพ่อเฮ้ย
ดึงไม่มาเหรอดึงมา
พี่ชาติดูดิดำน้ำไปดูดิ
โอ้โห โอ้โห
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เฮ้ยเป็นไงพี่
โอ้ไอ้เหี้ยน้ำลึก น้ำลึก
ลึกไหม
โอ้ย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 ไม่มาติด
ดึงไม่ได้เหรอ
เออดึงไม่มาเลย
รวยแล้วรวยแล้วเฮ้ย เย็บเฮ้ย
ดึงไม่มาเลย
ยืนนี่ยืนนี่ยืนยืน
ฮะ
ยืนนี่ยืนยืน
ยืนดิ
ไอ้เหี้ย
เออยืนนี่ยืนยืน
กระโดดทำไมเนี่ยถามจริง
มึงหลอกอะไรไปอีก
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เก็บไว้ข้างในใจ เก็บมันไปทุกถ้อยคำ
เดี๋ยวทางนี้ตัวจะเป็นคนเคลี้ยงเหรอ
ได้
โอ้โหเสียวมาทางนี้มาก
โดนหัวบ้า
โอ้โห แค่เนี้ย
นี่ถ้าไม่จับเชือกไว้นะ
ดึงดึงดึง ดึงแล้วดึงพ่อช่วยยิ้มดึงหน่อยเร็วดึงไม่มาดึงไม่มา เร็วพ่อช่วยดึงหน่อย
ดึงนี่ดึงนี่อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ติด
หนักว่ะ
พ่อช่วยดึงทีเดียวมาไวเลย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลุ้นลุ้น
เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปแล้ว
เอายังอยู่
ได้อะไรปะแหวนปะ
ยิ้มเลย
เฮ้ยขี้โคลน
เท่าไหร่นะ
ไหน
เท่าไหร่นะ
อันเนี้ย
อ่าฮะ
1,400
1,400
ใช่ยังไม่คืนมาสักบาทหนึ่งเลยเนี่ย
สี่
ใช่ยังไม่คืนมาสักบาทหนึ่งเลยเนี่ย
ใจจะขาดแล้ว
นี่พี่ยิ้มซื้อมาทำไมวะเนี่ยตั้ง1,000 กว่าบาท
เอางี้ไหม ลองไปดูแถวแถวชายหาดหน่อยไหม
เดินเล่นริมหาดดีกว่าไปในน้ำคงหายาก
โอ้หายากอะ
เดี๋ยวเขาจะเดินถูไปเรื่อยๆเนี่ย
โอเค
จ้ะ
โอเคทุกคนโหในน้ำแม่งไม่ work ว่ะเดี๋ยวเราเดินที่ชายหาดแล้วแขว่งแขว่งแขว่งไปเรื่อยดีกว่าถ้ามันมีเนี่ยมันต้องติดปึ๊กขึ้นมาแน่นอนไปเรายังไม่หยุดความพยายามเพียงเท่านี้หรอกเราต้องรวย
ได้ผมว่ายังไงก็ต้องได้วันนี้ถ้ามันติดอะไรปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันเป็นของเราใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
โอเค
ถ้ามันติดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เอาใช่ไหม
ใช่เราต้องเอาเลยเพราะว่ามันคงไม่มีเจ้าของหรอกใช่ป่ะเออ
ใช่ไหมถ้ามีเจ้าของมันก็คงไม่มาอยู่ในเรือไอ้อยู่ในทะเล
ใช่เดี๋ยวพอติดปุ๊บพี่ดึงเลยนะ
ได้
โอเคโอเคโอเค อุ้ย ดึงดิดึงดิเฮ้ย
ชี้ดึงเร็ว
โอ้
ติดป่ะ
ชี้ดึงไปเฮ้ย
ติดป่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยถ้ามันไม่ไปเดี๋ยวเราคงจับเชี่ยรู้เราจะชิ้นใหญ่ไว้ป่ะติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ดึงดึงโยชิดึงแล้วพี่น้องช่วยหน่อย
ใหญ่วะ
พี่น้องช่วย
รวยจะใหญ่มากวันนี้รวยแล้ว
เออ
รวยเลยวันนี้รวย
พี่ดึงหน่อยดิ
ดึงดึงดิดึงดึง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
What the fuck? อ๋อติดเรือ อ๋อ ติดเรือ
ไม่ติดเรือติดโง่เลย
อ๋อติด
เยี่ยม
อ๋อเหรอ
ของเรา
เฮ้ยติดเรือก็ต้องเป็นของเราดิ
มึงเคลียร์เองนะเจ้าของเดินมานู้นแล้วมึงเคลียร์เองนะ
เรือลำนี้มันติดขึ้นมามันก็ต้องของเราดิวะ
นี่มันติด
นี่
เมื่อกี้ตัวบอกว่าติดอะไรต้องเป็นของเรา
ใช่
กลายเป็นไฮโซชาติแล้ว
ใช่
คนมีเรือต้องเป็นไฮโซ
ใช่พูดอะไรเนี่ย
เอายังไงเราจะเอากลับไงทีเนี้ย
เฮ้ย พอได้เฮีย สงสัยที่นี่จะไม่มีว่ะทุกคน
ไม่มีแล้ว
สำหรับแม่เหล็กสนุกสนาน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะถ้าติดอะไรต้องเป็นของเรา
ฮะ ใช่ ใช่เอาเมื่อเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เออติดไปเลยเอาไปเลยพี่
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยพี่มันใช้เงิน
เอาไปเลยเอาไปเลย
พี่อยู่ห้องเบอร์5คืนนี้ ไปแล้วนะ
เออไป
ไปเร็วเร็ว
จูงไปจูงกันไป
ไปเร็วกระเพกมากระเพกมาลูก
โอ้ยยิ้ม
ตัว
ยิ้ม
เอาให้เข็ดเลยนะผู้ชาย
อันนี้ น่ามีของมึงอีก
ไหนเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้น่ามีเรือทั้งลำอ่ะ
เฮ้ยน่าจะจมอยู่ในนี้จะบ้าแล้วพอ
สมอ
EP นี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นกับการหาสมบัติ
เพราะเราซื้อมาต้อง 1,400 เราจะมาหาแค่นี้เป็นไปไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เดี๋ยวติดตามใหม่ EP หน้า
เราจะต้องเอาไปจมดิ่งไปที่แม่น้ำ
ถูกต้อง
ดูซิว่าใต้แม่น้ำเนี่ยจะมีอะไร
ถูกต้อง
อาจจะรถเป็นคันเขาบอกว่าวัดเทียนดัดนะสมัยแต่ก่อนอะ
ถูกต้อง ทิ้งดัด ใช่แล้ว
วัยรุ่นอะทิ้งรถไปในนั้นทั้งคัน
ใช่เขาทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วไปรู้จากไหนมาเนี่ย
พ่อบอก
<laughs> สำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
<laughs>
<laughs> ขอโทษด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ใช่แล้วค่ะ
กับ แม่เหล็กหาสมบัติลาเพียงเท่านี้ EP นี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยกับ PO Fiber นะคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำซองใหม่นะคะขึ้นมาตื่นขึ้นมาดื่มตอนกลางคืนพุงยุบแน่นอน
ขี้เหมือนเดิม
ซื้อได้นะคะที่เพจ PO Fiber หรือใน Shopee ก็มีนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับ